สวัสดีครับก็วันนี้คงจะเป็นวันแดงเดือดอีกวันหนึ่งนะครับต่อเนื่องจากภาพของตลาด สหรัฐอเมริกานะครับเมื่อคืนนี้ที่ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงซึ่งหลักๆเลยเนี่ยก็เป็นผลกระทบในเรื่องของตัวภาพของงบการเงินกลุ่ม commerce หรือกลุ่มค้าปลีกที่ออกมานะครับ เริ่มมีการพูดถึงเรื่องของผลกระทบของ cost push inflation กันเข้ามาค่อนข้างเยอะในตลาดต่างประเทศนะครับวันนี้ตลาดไทยก็โดนเช่นเดียวกันแต่ผมคิดว่า เราน่าจะต้องมาเริ่มหาหุ้นที่ ได้รับผลกระทบจาก cost push inflation ค่อนข้างน้อยหรือว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบเลยแล้วก็ยังทำให้ภาพงบการเงินผลประกอบการกำไรต่างๆของไตรมาสสองเนี่ยยังเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งซึ่งบริษัทพวกนี้อาจจะต้องหากันนิดนึงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะโดนกันเป็นวงกว้างนะครับแต่ผมว่าหนึ่งในหุ้นที่เราค่อนข้างชอบเนี่ยแล้วคิดว่าจะต้านแรงเสียดทานตรงนี้ได้เนี่ยก็คือตัวสบายซึ่งวันนี้เรามีการออก Idea Call ของตัวสบายนะครับยังคงแนะนำซื้อตัวนี้อยู่นะครับ Target Price ที่ห้าสิบบาทสิ่งที่เรามองก็คือภาพของตัวไตรมาสสองเนี่ยน่าจะเห็นกำไรที่ทำสถิติสูงสุดได้อย่างต่อเนื่องหลังจากไตรมาสหนึ่งเนี่ยทำแตะสามหลักไปแล้วที่หนึ่งร้อยเจ็ดล้านนะครับไตรมาสสอง สาม สี่เนี่ยผมคิดว่าการเติบโต year on year เนี่ยน่าจะเห็นระดับ สองร้อยถึงสี่ร้อยถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ต่อเนื่อง Q on Q ก็จะทำสถิติสูงสุดต่อเนื่องนะครับทีนี้ถ้ามาดูตัวภาพระยะสั้นกันบ้างในในส่วนตัวไตรมาสสองเนี่ยเอาเอาใกล้ๆก่อนเนี่ยอะไรที่มันเป็นเหตุผลที่ผมมองว่ามันจะทำให้กำไรไตรมาสหนึ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดล้านเนี่ยมันจะขึ้นไประดับประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบล้านได้ในส่วนตัวไตรมาสสองนะครับก็จะมีเหตุผลอยู่ด้วยประมาณสักสี่เรื่อง เรื่องแรกก็คือในส่วนของตัวธุรกิจสบายสปีดหรือว่าตัวธุรกิจ drop off ของเขาแหละซึ่งเราก็จะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีการเติบโตของตัวจำนวนสาขาเนี่ยค่อนข้างดีปีปลายปีแล้วอยู่แค่ หกพัน เองหลังจากสบายเข้าไปเนี่ยปิดไตรมาสหนึ่งขึ้นไปเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน เราเห็นผลประกอบการต่างๆของตัว Kerry เอ็ม ดี เอ็น เอ ของตัว Kerry เราก็จะเห็นว่าสบายเนี่ยค่อนข้างจะมีส่วนสำคัญในการที่จะลุยธุรกิจนี้นะครับแล้วก็อาจจะเห็นการปิดสาขาลดต้นทุนต่างๆของตัวบริษัทขนส่งอย่างต่อเนื่องทำให้ภาพวอลลุ่มต่างๆเนี่ยน่าจะเข้ามาที่ตัวสบายอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยแรกนะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่อง ในส่วนของตัวธุรกิจเดิมที่จะเห็นการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากโควิดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตู้เติมเงินธุรกิจการตู้ขายสินค้าหรือว่าจะเป็นตัวฟู้ดคอร์ทโควิดคลี่คลายเนี่ยก็แน่นอนครับคนออกมาใช้ชีวิตนอกบ้านมากขึ้นในส่วนของตัวธุรกิจนี้ก็ต้องเห็นการฟื้นตัวส่วนที่สามจะเป็นธุรกิจใหม่ที่เริ่มเข้ามามีบทบาทมากขึ้นนะครับ ช่วงที่ผ่านมาธุรกิจเนี้ยก็คือตัวธุรกิจการปล่อยสินเชื่อเราจะเห็นว่ามันอาจจะ delay เป็นนิดหน่อยเพราะว่ามันติดในเรื่องของการออกใบอนุญาตต่างๆจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแต่ว่าสบายเขาก็ไม่ได้ นั่งนั่งนอนนอนรอ ใบอนุญาตเฉยๆเขาเข้าไปในช่วงที่ผ่านมาเขามีการเข้าไปซื้อบริษัทหลายๆบริษัทที่เขามีใบอนุญาตพวกนี้อยู่แล้วทำให้สามารถที่จะปล่อยกู้ผ่าน license ของตัวบริษัทพวกนี้ที่ถืออยู่ได้เราก็น่าจะเห็นไตรมาสสองเนี่ยเริ่มเห็นเม็ดเงินตรงนี้เข้ามาเนี่ยสามร้อยถึงสี่ร้อยล้านบาทในแง่ของตัว loan value นะครับก็จะเป็นปัจจัยที่สามที่จะหนุนไตรมาสสองของตัวสบายปัจจัยสุดท้ายปัจจัยที่สี่ก็คือการควบรวมบริษัทหลายๆบริษัทในช่วงที่ผ่านมาที่ประกาศเข้ามานะครับก็จะทำให้มีการแบ่งส่วนแบ่งกำไรเข้ามาแล้วก็อีกจุดหนึ่งสำคัญในส่วนของตัวไตรมาสสองเลยคือในเดือนมิถุนาสบายจะเริ่มติดตั้งตู้ ซี ดี เอ็ม ตู้ร้อยตู้แรกในเดือนมิถุนายนนะครับในหน้า เซเว่น อีเลฟเว่น ในงาน Money Expo เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้มีการเอาตู้เข้ามาโชว์และเปิดเผยกันแล้วว่าตู้มันจะเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่มันจะน่าจะเปลี่ยนแปลงพื้นพื้นฐานไปอย่างมีนัยสำคัญจากการขยายธุรกิจนี้นะครับจากสี่ปัจจัยเนี้ยผมทำให้ผมคิดว่าภาพของกำไรที่จะบวกมาจากไตรมาสแรก ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านเนี่ยมันน่าจะเข้าไปได้ไม่ยาก และพอไตรมาสแรกได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยไตรมาสสามไตรมาสสี่จะเป็นยังไงต่อเอาแค่ธุรกิจ ซี ดี เอ็ม ที่เมื่อกี้ผมกล่าวถึงไปเนี่ยมันก็จะเห็นการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะและเราคิดว่ากำไรในไตรมาสสองธุรกิจ ซี ดี เอ็ม เนี่ยอาจจะเข้ามาแค่ระดับประมาณสัก ห้าแสน บาทแต่ว่าพอไตรมาสสามเนี่ยจะขึ้นไประดับประมาณสักสิบห้าล้านแล้วก็ไตรมาสสี่จะขึ้นไประดับประมาณสักห้าสิบล้านแค่ธุรกิจนี้ธุรกิจเดียวเนี่ยผมคิดว่าก็น่าจะเห็นการเติบโต คิว ออน คิว ไปได้อย่างต่อเนื่องแล้วนะครับแล้วถ้าไตรมาสสี่เนี่ยกำไรของสบายมันแตะสองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยล้านอย่างที่เราคาดเนี่ยปีหน้าที่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านก็คงจะไม่ต้องมาพูดกันว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะครับเพราะนั้นภาพรวมเนี่ยถ้ากำไรของเขาเนี่ยปีนี้มันปิดที่เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดล้านตามที่เราคาดปีหน้าขึ้นไปแต่ หนึ่งพันสองร้อย ล้านเนี่ยมันจะทำให้ valuation เนี่ยมันปรับตัวลงมาถูกมากจาก trailing พี อี ที่นักลงทุนนักลงทุนชอบดูกันนะครับจากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่าเนี่ยมันจะลงไปเหลือแค่ห้าสิบเท่าแล้วก็ปีหน้ามันจะลงไปเหลือแค่สามสิบกว่าเท่าถ้าไม่นับตัว warrant นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ growth แล้วเนี่ยหรือการเติบโตแล้วเนี่ยมันคนละเรื่องเลยปีนี้โตสองร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ปีหน้าโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พี อี จี ก็จะลงไปต่ำกว่าหนึ่งเท่าซึ่งถือว่าเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ดีหุ้นที่ถูกแล้วก็ยังไม่ได้รับการตอบรับสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงมากนักที่ตลาดจะเห็นตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นในในภาวะปัจจุบันที่ตลาดยังไม่ได้มองเห็น value ตรงนี้ถ้าเราเห็นโอกาสตรงนี้ก่อนเนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดโอกาสที่ดีในการที่จะเข้าไปลงทุนและก็น่าจะเห็นกำไรที่ดีได้ในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ครับสำหรับตัวสบายเป็นไอเดียคอลวันนี้ครับซื้อครับห้าสิบบาท